ดราก้อนพิงค์แสดงรหัส
โอ้โหแปลงร่าง
ดราก้อนพิงค์มันยกล่องสามสี่ มันยกล่อง ต้องตอบ โอ้ยทำไมเป็นคนหลายใจไม่ละ
ใครล่ะ
ไม่ละจะไม่น่าน้อยใจเออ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 
ใครล่ะ
มันน้อยใจน้อยใจ
โอ้โห น้อยใจไม่ทิ่มปากเลย
รายการต่อไปสามารถชมได้ทุกคนครับ
ไม่ไม่เว้นอายุใช่ไหมชมได้ทุกคนเลยนะฮะ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
โอ้โห มารยาทแบบไทยๆงามอย่างไทย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทุกคนที่อยู่ทางบ้านและที่อยู่ที่นี่ครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราทั้งสองกำลังยืนอยู่บนเวทีอันทรงเกียรตินะคะ
อ่า
เป็นเวทีที่ประกวดนางงามของ
ธิดาควาย
จังหวัดสตูลค่ะ
เป็นการประกวดมิสอะไรครับ
Miss Nature World ค่ะ
Natural
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมีเอ่อนางงามนะคะทั้งห้าท่านนะคะมาอวดโฉมกันนะคะ มาประกวดใน Miss
Nature World
Nature World ค่ะ ค่ะขอเชิญทั้งห้าท่านเลยค่ะ
ขอเชิญหมายเลขหนึ่ง ขอเชิญหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขห้าเลยครับ โอ้โหสวยบาดตาบาดใจนะครับ
ค่ะทุกคนเลยนะคะ สวยบาดตาบาดใจเหลือเกินค่ะ
เรียบร้อยได้จริง โอ้โห เอฟ แอล โอ้โหมีหลายแบบเลยนะครับ
ค่ะ ขอเชิญทั้งห้าท่านยืนหน้าเวทีเลยค่ะ ขอเชิญทั้งห้าท่านยืนหน้าเวทีเลยค่ะ
อ่ะยืนเรียงเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ยืนเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะครับ ขอให้ทุกท่านเตรียมโทรศัพท์นะครับ เราสามารถโหวตได้ที่ สี่สองสอง สี่สี่สองสอง ครับ
อะไรนะ สี่สองสองสี่สองสอง
ครับผม
โดยนะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะคือ ไอ หนึ่ง
ไอหนึ่ง
ต่อด้วย ไอ สอง
จามสอง
ไอสาม
ไอสาม
ไอ
บัน
ไอสี่และไอ
สี่และไอ
สี่ ไอ ห้า นั่นเองเลยค่ะ
ไอห้า
ค่ะ เราสามารถที่จะกดโหวตได้เลยนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ปิดโหวตค่ะ ทางบ้านนะคะ เชิญชมแล้วก็เออชอบหมายเลขไหนนะคะ ไอ ไหนก็ร่วมกันโหวตได้เลยค่ะ ตามหมายเลขที่เราให้ไปแล้วนะคะ
ถ้าไอมากก็ไปทานยานะ
ค่ะ
ครับลำดับต่อไปก็ขอ ถามชื่อหมายเลขหนึ่งก่อนนะครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับ My name นาค่ะ
อ่าชื่ออะไรนะคะ
อะไรนะเอาใหม่เอาใหม่
อ๋อสักรอบนึงค่ะ
เอาชัดๆอ่า
อ๋อชัดๆค่ะ
My name is นาค่ะ
อ่ะ
สโน
สัก
ชื่อสเมค่ะ
อ๋อ
อ่าชื่อซาแหม
ซัมแมค่ะซัมแมค่ะ
ชื่อสแม
ค่ะ
มาจากเกาะอะไรครับ
มาจากเกาะอะไร คะ
มาจากเกาะลีดีค่ะ
My name is Jenny.
เกาะอะไรนะคะ
อ๋อ
ลีดีส่งเข้าประกวดค่ะ
โอเคค่ะเกาะลีดีค่ะตบมือให้หน่อยค่ะ
นี่ดีสงครับอ๋อ
ค่ะขอเชิญหมายเลขสองเลยนะคะไอสองค่ะ
ครับ
ไอสอง
โอ้
เรียบร้อยมากครับชื่ออะไรครับ
สวยอ่อนช้อยเหลือเกินนะคะท่านหมายเลขหนึ่ง
ลำเพนค่ะ
อะไรนะครับ
ลำเพนค่ะ
โอ้โห
อะไรเลย
อะไรแล้วมามามาจากเกาะอะไรครับ
แค่เสียงของเขาก็นุ่มนวลเหลือเกินนะคะ
กล้วยค่ะ
อะกระลุยเหรอครับ
อ๋อก็มาจากเกาะกล้วยค่ะ
อ๋อมาจากเกาะกล้วยนะครับ
เกาะกล้วย
เกาะกล้วยเข้าส่งประกวดนั่นเองค่ะตบมือค่ะ
อ๋อค่ะหมายเลขสามนะครับ
ไปค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อลำพูค่ะ
ไม่บอก
ชื่ออะไรนะคะ
ลำพู
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
ลำพูค่ะ
ลำพูนะ
เกาะนี้
อ่
ครับ
มาจากเกาะอะไรอะคะ
า
เกาะบุหลนค่ะ
บูหลน
เกาะโบหลน
อ๋อเกาะบูหลน
นะคะใคร
ค่ะ
นะครับ
ใครรู้จักบ้างคะยกมือเลยค่ะเกาะบูหลนค่ะ
แปว
ไม่มีเลยนะคะควรพิจารณาตัวเองค่ะ
ครับ หมายเลขสี่ต่อไปนะครับ
ชื่อลำจากค่ะ
ชื่อลำจาก
มาจากเกาะอะไรครับ
จ้า
ป่าใช่นี่
มาจากเกาะดังค่ะ
อ๋อดัง
อ๋อ เยอะเลยนะ
โอ้ยเขามีโยด้วยนะคะเกาะนี้ไฮโซมากเลย
เอาครับหมายเลขห้าครับ ชื่ออะไรครับ
My name is ชอบแฉบค่ะ
อะไรนะชับเช
ชอบแฉบ
ชื่อเหมือนมันฝรั่งทอดเลยอ่ะ
อะไรครับ ภาษาไทย ภาษาไทย
ชอบแฉบค่ะ
อ๋อครับ
ตอบแถบนะครับ
น้องจอบแจกค่ะน้องจอบแจก
เออ แล้วมาจากเกาะอะไรครับ
เกาะลีเป็กค่ะ
ก็
กอ
เกาะหลี
เป๊ะ
ลีเป๊กค่ะมีชื่อเสียงมากเลยนะคะเกาะนี้นะคะ
เป๊ะนะครับ
ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาชมความสามารถพิเศษของทั้งห้าท่านนะคะว่ามีความสามารถพิเศษอะไรกันบ้างคะเชิญตั้งแต่ ไอ หนึ่งเลยค่ะ
ครับ ไอหนึ่งครับ
เชิญข้างหน้าค่ะ ไอ หนึ่งค่ะ
ค่ะ ความสามารถพิเศษนะคะ จะพูดภาษาญี่ปุ่นให้ฟัง
ค่ะเขาจะพูดภาษาญี่ปุ่น
เซมากุเตะ
ตบมือค่ะตบมือค่ะ เคยฟังได้ไหมคะภาษาญี่ปุ่น
คอนบังวะ
อะไรนะความดันมา
คอน คอน
ได้ยินว่า
คอนบังวะ
อ๋อความดัน
อาจิเมมาชิเตะ ธนาพรเดชโดโซโยโรชิกุ
อ๋อ
โอเนกาอิจิมา
อ๋อ
โอ้ตบมือค่ะ ตบมือค่ะ
ก็คือ
เป็นเกาะที่มีความสามารถมากเลยนะคะ
ไอหนึ่งจะไปเตะใครครับ
ครับ
เอ่อช่วยมาแปลให้เพื่อนๆได้ฟังค่ะทางบ้าน
ผมแปลได้แปลได้แปลได้ความดันมาถ้ามามากๆกูเตะ
ค่ะสำหรับคอนบังวะนะคะแปลว่าสวัสดีตอนค่ำแล้วก็ส่วนที่พูดยาวๆเมื่อกี้เป็นการรายงานชื่อค่ะ
อ่า อ๋อ
ชื่อธนาพรตั้งตระกูลยินดีได้รู้จักค่ะ
ค่ะเป็นการแนะนำตัวนั่นเองนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณไอหนึ่งค่ะเชิญไอสองค่ะ
ไอหนึ่งนะครับไอหนึ่ง ไอสองก็
เชิญเชิญข้างหน้าค่ะเชิญข้างหน้าค่ะไอสองค่ะ
รำค่ะ ฮะ ร
อ๋อ รำเหรอครับ
เขาจะมา
รำครับ
มาเต้นเต้นนะครับ
รำนั่นเองนะคะเขาจะมารำ โอ้ เป็น
โอ้โห
เป็นเพลงที่รำ
เป็นรำได้นานที่สุดในโลกนะครับ
อ่อนช้อยมากเลยค่ะตบมือให้เขาหน่อยนะคะ
ครับ
ค่ะขอเชิญไอสามค่ะ ขึ้นมาแสดงความสามารถ
ไอสาม
แสดงความสามารถพิเศษเลยครับ
พิเศษค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าค่ะ เพื่อนไม่เห็นค่ะ ด้านหน้าค่ะ
ร้องเพลง
ร้องเพลงอะไรเหรอคะ
เพลงช้างค่ะ
ว่าแล้ว
ขอบคุณค่ะ ร้องเพลงช้างค่ะในครั้งแรกในชีวิตของเขา
เป็นเพลง Elephant Elephant
ค่ะ เชิญได้เลยค่ะ
ช้าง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 เป็นขาวช้างมาถึงก็ไม่ยาวจมูกยาวยาวแต่ไม่หัวก็มีแต่ใส่งวงงางาช้างขาว
โอ้เป็นเพลงที่มันมากเลยค่ะ ดิฉันเพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรกนั่นเองนะคะ
มันมากครับเวอร์ชัน Elephant version ครับ
หมายเลขสี่ต่อไปครับ
เล่นเพลงแมว
อ่าแมวมาเลย
ต่อไปครับ ครับ
ร้องเพลงช้างแมวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่มาหาแม่
ร้องเพลงช้างก็แมวมาหา
ใครใครทำอะไรไม่ดีแมวไปบ้าง
ครับ
หนึ่ง ตับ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 
ทำทำอะไรนะคะ
โอ้โห แค่ตับ
เชิญเชิญด้านหน้าค่ะ
ด้านหน้า เสร็จแล้ว
เขาเสร็จตอนไหนคะ
อะไรครับ
ช่วยบอกหน่อย
จับภาพไม่ทัน
มามาใหม่ค่ะ แสดงใหม่ค่ะ
แสดงใหม่นะคะ
ท่านผู้ชมทางบ้านเขายังไม่เห็นเลยค่ะถ่ายทอดออกช่องเจ็ดด้วยนะคะ
อ่า ไม่ทันได้ซดกาแฟ
เชิญค่ะ
ตับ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 
ตบมือให้เขาค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอเชิญไอสุดท้ายเลยนะคะ ไอฮ่าฮ่า
ไอหา เต้นท่า
เส้นทาง
เต้นท่า
บาโลมา
ลงมานะครับ
โลมาลูลูลาล่าค่ะ ใครชอบวงลางซอน
โชคดีนะครับ
ขอเชิญค่ะหมายเลข
ท่าโลมา
ขอเพลงประกอบหน่อยค่ะ
เอาขอเพลงด้วยเอาเพลงประกอบ
เอามันๆเลยนะคะ
มันมันเพลงพราว
มันมันมันพร้าวแบบมันอะไร
มันลอง
ครับต่อไปนะครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเอา
แป๊บหนึ่งนะคะ เรากำลังเตรียมอยู่นะคะ
เตรียมเหล็กขูดก่อน
เอาแบบเพลงยาวหรือเพลงสั้นครับ
เพลงสั้น
เอา one two three four อ่ะจบแล้ว
ยัง
เป็นการเล่นเพลงที่สั้นที่สุดในโลกค่ะ
ได้ได้ได้
จดกินเน็ตบุ๊กได้แล้วนะ เออค่ะ เออ
อยู่ชาสาวกับแม่นาแก่แม่นางตักน้องอ๋อจบแล้วเหรออ๋อ
ตกลงใครสั้นเหรอ คนเต้นนิดเดียว
ครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปพักโฆษณาสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามการประกวดกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ
อย่านะเด็กเบบี้ดอล
เมียงมอกไหมคะเมียงมอกค่ะ
เดี๋ยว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 นะคะ
เมียงพ่อ
เมี่ยงหมกอะไรเหรอคะเมี่ยงหมก
อะไรนะ
เมี่ยงมก
เมียงมก
อ๋อมอกกับเมียงตามวัน
เดี๋ยว
อะไรเมี่ยงห่ออะไรนะ
อ๋อเมียง
อ๋อมอกกับเมียงตาม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
อ๋อหมกกับเมี่ยงกำ
เฮ้ยน้องน้อง
เสียงสั้นๆเสียงสั้นๆว่า
เมียงมกเมียงมก
เมียงมอก
เมียง มอก
เออ
ภาษาไม้ภาคใต้เมียงมอกฮอ
แล้วต้นต้นต้นไม้จะถอนบอกเขายัง
รวมกันก็ฮอมอกกับเมียงคำ
เอารวมกันเป็นเมียงม็อกเมียงม็อก
มันบอกเขายังต้นไม้นะถอนนะ
เมียงม็อก แล้วจบแล้วโฆษณาอ๋อมีอีก
ครับเข้ามาสู่รายการต่อไปนะครับ
ครับผม ตอนนี้นะคะเราก็จะมาถึงช่วงเวลาที่สำคัญมากเลยนะคะ ก็คือการถามคำถามนั่นเองนะคะ เราเชิญหมายเลขทั้งห้าหมายเลขเลยค่ะ
นะครับก่อนที่จะเชิญนะครับเราขอปิดวงเสียงนะครับ
ขอเชิญหมายเลขห้าก่อนค่ะ
หมายเลขห้าก่อนครับ
ค่ะคำถามนะคะที่เราจะถามคือว่า คุณช่วยบอกวิธีการสร้างความสามัคคีในหมู่เกาะของคุณมา
ก็จะเชื่อมความสัมพันธ์ ก็จะทำกิจกรรม